คนดูขอเท แฟนละครตั้งกระทู้วิจารณ์แม่โขงทางช่อง เจ็ด ถือเป็นอีกหนึ่งละครฟอร์มยักษ์ของช่อง เจ็ด HD เลยก็ว่าได้ค่ะ สำหรับละครแม่โขง นำแสดงโดยพระเอกหนุ่มมิกค์ ทองระย้า ประกบคู่นางเอกสาว เปรี้ยวทัศนียา เพราะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับตำนานความเชื่อเรื่องพญานาค ซึ่งก็มี ซี จี พญานาคออกมาให้ติดตามกันรัวๆ แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังมีบางส่วนที่มองว่า ซี จี ไม่สมจริงเลย และตอนนี้ก็เทหรือเลิกดูไปแล้ว เอาเป็นว่าจะว่ายังไงบ้างนั้นไปอ่านกันเลยดีกว่า วิจารณ์ละครแม่โขง สองพันยี่สิบสาม แม่โขง ละครรีเมคจากปี สองพันหนึ่ง ที่เกี่ยวกับความเชื่อตำนานพญานาคในลุ่มแม่น้ำโขง สำหรับผม จุดขายของเรื่องนี้คือ ซี จี พญานาค ที่ถือว่าทำได้ดีสำหรับยุคนี้ ถือว่าดีกว่า ยี่สิบสอง ปีที่แล้วเลยล่ะ ผมยังจำได้ ยุคนั้น ซี จี ยังไม่ดีขนาดนี้หรอก ส่วนในตัวบทของพระนาง เดฟชอน กับดอกเตอร์คิม ถือว่าแคสมาดี acting ไม่ผ่านเลยค่ะ อยากให้ค่ายคุมเข้มเรื่องนักแสดงหน่อย ซี จี กับ acting ไม่ตรงจังหวะกันเลย หวังสูง ตอนนี้เทแล้วค่ะ ฝีมือตก ดีกว่า ยี่สิบสอง ปีที่แล้ว เท่ากับดี จริง จะเทียบทั้งทีไปเปรียบเทียบกับ ยี่สิบสอง ปีที่แล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า เหมือนเอาคน ยี่สิบ กับ สี่สิบสอง ปีมาเทียบกัน ฮือฮือฮือ ยี่สิบสอง ปีก่อนพญานาคแทบไม่ออกมา ต้องบอกเลยว่าแม้คนตั้งกระทู้จะเปิดมาด้วยการชม แต่ก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์รัวๆเลยว่า ซี จี ยังไม่โอเค และจะเอาไปเปรียบเทียบกับเมื่อหลายปีก่อนไม่ได้